ขอบคุณไบน็อกนะครับสำหรับในช่วงของ Sport Tonight ในค่ำคืนนี้ครับก็ต้อง บอกว่า ขอแสดงความดีแล้วก็มาพูดคุยกับวงการฮอกกี้เมืองไทยเรานะครับเพราะว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฮอกกี้เมืองไทยครับเนื่องจากว่านักกีฬาฮอกกี้สาวไทยครับได้สิทธิ์นะครับในการคว้าตั๋วไปแข่งขันนะครับชิงแชมป์โลกนะครับซึ่งเป็นฮอกกี้ห้าคนซึ่งต้องบอกว่าใน ยุคสมัยที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นยุคของทางท่าน พิเชษฐ์มั่นคงนะครับหรือแม้กระทั่งอาจารย์พิเชษฐ์
ครับ
นะครับ ก็ ยังไม่มี รุ่นไหนนะครับที่จะนำพากีฬาฮอกกี้นะครับก้าวข้ามไปสู่เกมการแข่งขันระดับ World นะครับหรือเหมือนกับฟุตบอลโลกนะครับประเภททีมชายหรือบอลหญิงเราเนี่ยได้ไปสองสมัย
ครับ ถูกต้อง
นะครับในยุคของมาดามแป้งซึ่งนี่ก็เป็นอีกยุคหนึ่งของทางนายกองเอกชัยภักดิ์ศรีวัฒน์ในฐานะนายกสมาคมกีฬาฮอกกี้แห่งประเทศไทยครับที่ นักกีฬานะครับสามารถทำผลงานได้ดีนะครับในระดับเอเชียและได้โควต้าไปแข่งขันชิงแชมป์โลกในปีหน้าที่ประเทศโครเอเชียซึ่ง เมื่อวานนะครับก็มีการตรวจเช็คสภาพร่างกายนะครับของนักกีฬานั่นเองนะครับซึ่งบรรดานักฮอกกี้สาวไทยนี่ก็เป็นที่คำพร
โอ้โห
นะครับ
นี่กัปตันทีมไหม
นี่กัปตันทีมนะฮะ
โอ้โห
กัปตันส้มนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวเก๋านะครับเพราะว่าเล่นหลากหลายอย่างครับทั้งฮอกกี้ในร่มฮอกกี้ห้าคนนะครับฟอร์บอลก็เล่นได้นะครับ
ใช่ครับ โอ้โห ความสามารถเหลือเฟือเหลือเกิน
ถือว่า มีความสามารถเหลือเฟือแล้วตอนนี้ก็เป็นอาจารย์นะครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
ใช่จบปริญญาโทจบปริญญาโทถามเขาว่าเอาเอาเอกอีกไหมบอกว่าไม่ไหวตอนนี้ขอซ้อมกีฬาก่อน
ชลบุรีนะฮะ ละ อ่า
อ่ะเต็มที่กับกีฬาก่อน
นะครับซึ่ง <coughs> ทางนักกีฬาฮอกกี้สาวไทยเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีการเดินทางไปตรวจร่างกายตามเงื่อนไขของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
ที่ประกาศให้นักกีฬาทั้งห้าสิบชนิดกีฬา
ครับ
ที่เข้าร่วมทำการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่สามสิบสามระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคมในปีหน้าเนี่ยพร้อมกับกำชับให้นักกีฬาจะต้องทำการทดสอบสมรรถภาพความฟิตของร่างกายตามแผนของการเก็บตัวนักกีฬาทีมชาติที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากเนี่ยก่อนวันที่หนึ่งธันวาคม
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าเขาจะเริ่มเก็บตัวเนี่ยวันที่เจ็ดธันวาคมแล้วนะซีเกมเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่มีการตรวจร่างกายก่อนวันที่หนึ่งธันวาคมเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องของการเบิกเบิกเบี้ยเลี้ยงอีก
ครับ ฮะ ก็เก็บ ใช่มีปัญหาแน่นอน
นะครับ ซึ่ง บรรดานักกีฬาทีมชาติเนี่ยหลายๆทีมก็ทยอยนะครับเข้าทำการตรวจสอบแต่บรรดานักฮอกกี้สาวชุดเนี้ยนะครับเป็นฮอกกี้ในร่มเนี่ยนะครับซึ่งประกอบด้วยจำนวนทั้งหมดสิบห้าคนมีใครบ้างพี่ดำ
อืม สิบห้าคนที่เราไปเมื่อวานนี้โอ้หลายๆคนนี่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับส่วนใหญ่แล้วก็เป็นทางด้านของที่กพรสกุลพิทักษ์กัปตันทีมหรือว่ากัปตันส้มธนาพรทองคำ
อ่าครับ
สมรักสุทธิประภา
อันนี้ก็ผู้รักษาประตู
ใช่
ครับ
กิติยาโลสันเทีย
ครับ
วิลาวันดวงว่าว
อันนี้ก็ตัวเก่าครับ
ใช่เบญจมาศบุรีวัน
อ่า
พิมมาดาเมตตา
ครับ
จิรชาตอเจ้าโอ้โหนี่คือยิงได้เป็นเป็นประจำเลยคนนี้เก่งมาก
อ่าใช่นะครับ
พิมพ์การพักดีงาม ณัฐวดีสุวาหลำเอมิกาลกภัย ปลายฟ้ากำแหงนางสาวทันชนกเพชรประดับนางสาวนันทิกาบุริศแล้วก็นางสาวมนสิริหิรัญลักษณ์
อ่ะโดยการทดสอบสมรรถภาพร่างกายเนี่ยนะครับครั้งแรกเนี่ยในส่วนของนักกีฬาฮอกกี้เนี่ยก็จะต้องใช้พละกำลังครับในส่วนของกล้ามเนื้อแขน
ครับ
กล้ามเนื้อขานะครับมากเป็นพิเศษ
ฮะ
จึงถูกเน้นครับด้วยการวัดมวลกล้ามเนื้อการยืดเหยียดและการเข้าทดสอบกับอุปกรณ์ฟิตเนส
ครับ
นะครับเพื่อเสริมสร้างนะครับระบบหายใจให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นโดยมีมิสเตอร์เอสซาฟาอิสนะครับผู้สอนชาวอิหร่าน
ครับ ครับเสื้อแดงเมื่อกี้
ควบคุมอย่างใกล้ชิดนะครับ
ใช่ครับ
อ่าซึ่งผลการประเมินเป็นยังไงพี่ดำ
คือทางด้านของผู้แทนของ ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยเขาก็บอกว่ายืนยันว่าทางด้านของนักกีฬาฮอกกี้เนี่ยที่ได้เก็บตัวร่วมกันมาอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ดูว่า สภาพร่างกายค่อนข้างที่จะฟิตอยู่ในระดับปานกลาง ไม่ถึงกับดีแต่ว่าหลังจากนี้ก็จะต้องนำผลการฟิตครั้งที่หนึ่งไปเปรียบเทียบกับครั้งที่สองซึ่งจะทำการเรียกทดสอบอีกครั้งหนึ่งในประมาณเดือนมีนาเมษาเป็นครั้งที่สองแล้วก็ถ้าเกิดว่าผลยังไม่ดีขึ้นนักกีฬาคนนั้นก็อาจจะต้องถูกเรียกเข้ามาคุยกันนิดหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งเรื่องนี้ ทางสมาคมของฮอกกี้เนี่ยจะต้องเป็นคนดูแลแล้วก็เป็นคนจัดการกับนักกีฬาคนนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วโค้ชก็ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยนะนี่คือผลของการทดสอบในแต่ละครั้งของทุกสมาคมจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับขณะที่ทางด้านของฮอกกี้เมื่อวานแล้วเมื่อวานดูแล้วหลายคนนั้นหน้าตาสดใสแล้วก็ถามว่าตอนนี้เก็บตัวกันที่ไหนเก็บตัวกันยังไงเขาบอกว่า เก็บตัวกันมาจริงๆแล้วเก็บตัวกันมาตลอดทั้งปีแล้วแต่ว่าที่เก็บกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเลยครั้งนี้ล่าสุดนี้ก็เก็บตัวกันตั้งแต่เดือนกันยายนเอ้ยกรกฎาคมกรกฎาคมจนถึงวันนี้ก็ สี่ห้า เดือนแล้วเก็บตัวกันที่สระบุรีคอนเน็กชันแคมป์อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรี แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าเก็บตัวครั้งนี้ก็มีการเตรียมทีมไปแข่งขันฮอกกี้ชิงแชมป์โลกระหว่างวันที่ สามถึงเก้า กุมภาพันธ์นี้ที่ประเทศโครเอเชียนะครับหลังจากแข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับมาเก็บตัวกันต่อเหมือนเดิมแล้วก็เพื่อที่จะ ไป ร่วมทำการแข่งขันกีฬาซีเกมปลายปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
อ่ะยังไงก็ทดสอบนะคือตามมาตรฐานของการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยอย่างน้อยต้องสามครั้ง
ครับ ครับ
นะครับแต่ปีนี้อาจจะสี่ก็ได้เพราะว่าเก็บตัวยาวนะครับเนื่องจากว่า
โอ้โห เป็นไปได้
มี period ในการเก็บตัวเนี่ยก็คือครั้งแรกนี่เป็นการทดสอบครั้งแรก
ครับ
ก่อนวันที่หนึ่งธันวาคม
ครับ
หลังจากนั้นก็อาจจะเว้นไว้ประมาณอีกสามเดือนแล้วก็มาว่ากันนะครับว่าจะทำอย่างอย่างไรต่อไปนะครับครั้งที่สองก็เช็คกันอย่างที่พี่ดำบอกนะครับ
อืม ครับ
และครั้งที่สามก็ว่ากันนะครับและครั้งที่สี่ถ้าตรวจแล้วในครั้งที่สี่คือผลสรุปก็คือว่าถ้านักกีฬาไม่ดี
ก็มีปัญหาแน่
ก็ต้องตัดออกจากทีม
มีปัญหาแน่นอน
เหมือนกับ ครั้งที่สมาคมว่ายน้ำเนี่ย
ครับ
เคยเกิดขึ้นจากนักกีฬาทีมชาติ
ครับ
นึกออกไหมนะครับเพราะว่านักกีฬาทีมชาติคือสุดท้ายทดสอบสมรรถภาพร่างกายแล้วมันไม่ผ่าน
อ่า ไม่ผ่าน ใช่
เมื่อไม่ผ่านก็ต้องตกแล้วก็ไม่ส่งแข่งขัน
โอ้โห
นั่นเป็นกฎกติกาของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
ใช่ครับ
นะครับซึ่งร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศตะกี้ต้องบอกว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องคลิปนิดหน่อยนะฮะ
เนี่ย เนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยคือที่เห็นนี้
อ่า เนี่ย
เห็นนี้ยากนะครับเนี่ยคือต้องเอามือดันดันคานกั้นเลยกันนะแล้วมันจะมีสปริงหน่อยหนึ่งเพื่อที่ว่าเป็นการ วัดน้ำหนักของแขนนะว่ามีพละกำลังขนาดไหนเพราะว่าฮอกกี้มันใช้แขน
อันนี้คือ คือใช่ใช่ฮอกกี้มันใช้แขนก็คืออย่างต้องบอกว่านะครับท่านผู้ชมคือกีฬาแต่ละชนิดเนี่ยการทดสอบแตกต่างกันไป
ต่างกันใช่ถูกต้อง
นะครับบางคนก็ทดสอบเฉพาะเรื่องของทรงตัวเรื่องของสายตาก็มีบางคนเนี่ยอย่างยิงปืนเนี่ยที่ผมเห็นก็คือมีการทดสอบสายตา
อ่า อ่า สายตา ถูกต้อง
สนุกเกอร์มีการทดสอบสายตาบางชนิดกีฬาก็ไม่ต้องสอบทดสอบสายตา
อ่า อ่า
ซึ่งแต่ละชนิดก็เนี่ยแล้วก็เสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็ไปวิ่งนะครับ
วิ่งเก็บอ่าไปวิ่งตามไฟ
ไปวิ่งไปวิ่งนะครับ
ดูความสมาธิ
ดูความความรวดเร็วของร่างกายนะครับแล้วก็เวลา
อ่าความเคลื่อนไหว เออ
มันได้หรือเปล่านะครับนั่นก็คือส่วนหนึ่งของที่นักกีฬา นะครับของสมาคมกีฬาฮอกกี้แห่งประเทศไทยอันเนี้ยเนี่ยเป็นการวิ่งเช็ค
นี่ไงนี่วิ่งอ่า อันนี้วิ่งครึ่ง ครึ่งนาทีสามสิบวินาที
ไอ้วิ่งแค่นี้ก็เหนื่อยฮะ
โอ้เหนื่อยเพราะว่าต้องวิ่งตามจุดไฟเห็นไหมจุดไฟสีส้ม
ใช่ครับ ไฟไฟวิ่งก็ต้องวิ่งตามอ่า
แล้ววิ่งตามเขาอ่า เหยียบตามเขา
เป็นการทดสอบเรื่องไอ้นี่ด้วยครับ
สมาธิ
สมาธิแล้วก็เรื่องระบบสายตาเรื่องทุกอย่างนะครับ
ใช่ความเคลื่อนไหว
อ่านี่ก็
ทุกอย่างอยู่นี้หมดครึ่งนาครึ่งนาทีเนี่ยสามสิบวิเนี่ยเป่าปากอ่ะอ่าแล้วนี้ก็มาถีบ
คือ เออ
ถีบแกนเหล็ก
ก็ดูความแกร่งของทางกล้ามเนื้อขาอ่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งอย่างไรก็ตามครับในนักกีฬาชุดนี้เนี่ยนะครับจะต้องเดินทางไปแข่งขัน Indoor Hockey World Cup นะครับที่โครเอเชียในปี สองพันยี่สิบห้า
ครับ
เขากำหนดแข่งขันครับในวันที่ สามถึงเก้า กุมภาพันธ์นะ
ครับ
มีทั้งทีมชายและทีมหญิงสำหรับสนามนะครับในการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยเขาใช้สนามซานติก้าอารีนา
อืม
ซึ่งเป็นการแข่งขันฮอกกี้ในร่มชิงแชมป์โลกเนี่ยจัดขึ้นที่ซานติก้าอารีนาซึ่งเป็นสนามกีฬาชั้นนำของโครเอเชีย
ครับ
สนามกีฬาที่ทันสมัยแห่งหนึ่งนะครับที่มีความจุถึง สามพันเจ็ดร้อย ที่นั่ง
อืม
และเคยเป็นสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติมาแล้ว
ไม่น้อย ครับ
ทำให้สนามกีฬาแห่งนี้ครับมีสถานะที่เหมาะสมและสำคัญนะครับในการจัด ฮอกกี้นะครับระดับโลกครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ สิ่งที่น่าจับตามอง สิบสอง ทีมนะครับก็คือกว่าเราจะ เข้าร่วมทำการแข่งขันครั้งนี้ได้ก็มีการคัดเลือกนะแต่ละโซนนะครับพี่ดำ
ใช่ มันต้องเอาเฉพาะแชมป์เอเชีย
มีโซน แชมป์กับรองแชมป์
อ๋อรองแชมป์ด้วย
นะครับของเราได้ได้เป็นรองแชมป์นะครับคือเรา
อ่า
เราเราเป็นรองแชมป์ต่อคือเราแพ้อินเดียในนัดชิงเลิศนะครับเราได้รองแชมป์ก็ได้ไปร่วมนะครับซึ่ง
อ่า
เขาคัดมาจากโซนเอเชีย
ครับ
แอฟริกา
อ่า
แล้วก็อเมริการวมถึงโอเชียเนียและยุโรปนะครับสุดท้าย
อ่า
ก็ได้บทสรุป สิบสอง ทีมด้วยกันนะครับ
อ่า
ซึ่งเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับก็จะเป็นการเล่น ผู้เล่นทั้งหมดนะหกคนนะหกต่อหกไม่เหมือนกับ
ฟุตซอลอ่าอ๋อ
ฮอกกี้ทั่วไป ไม่เหมือนฮอกกี้ทั่วไปฮอกกี้ทั่วไปเนี่ยสิบเอ็ดคน
อ่า อ่า
นะครับพวกฟิลด์ฮอกกี้เนี่ย
อ่า
นะครับอันนี้จะ
แต่ว่า indoor นี่แค่หก
หกคนจะสนามจะเล็กลงและสั้นลง
ห้าคนรวมทั้งผู้รักษาประตูเป็นหก
ถูกต้องนะครับ สำหรับ โปรแกรมนะครับการจัดกลุ่มเนี่ยมีการจับฉลากแบ่งเรียบร้อยแล้วพี่ดำไปดูผู้ชายกันหน่อย
ครับ อ่ะ
ผู้ชายกันก่อน
ผู้ชายกลุ่ม A นะครับเป็นออสเตรีย
อ่านี่จากยุโรป
แอฟริกาใต้
อ่าในโซนแอฟริกา
โปแลนด์
ครับ
แล้วก็เจ้าภาพโครเอเชีย
ครับ
กลุ่ม B เป็นอิหร่าน
อิหร่านนี่คือเขาว่าน่าจะเป็นทีมระดับ ชั้นกะทิ
อ๋อ world class เหรอ
โอกาสเอาคว้าแชมป์อะ
โอ้โหอ่า
โอกาสคว้าแชมป์ได้ในรายการนี้
โอ้โหเก่งเก่งมาก
เพราะเป็นเป็นเป็นชาติหนึ่งที่เป็นเคยเป็นอันดับหนึ่งของโลกมาแล้ว
โอ้ยยังไงก็ให้เขา
นะครับก็สลับเปลี่ยนกับพวกเอ่อ เนเธอร์แลนด์บ้างอาร์เจนตินาบ้าง
อ่า
อ่ะซึ่งอิหร่านเนี่ยก็ไปอยู่อาร์เจนตินา
อ่าก็
เบลเยียมเอ่อเยอรมันแล้วก็มาเลเซีย
เยอรมัน โอ้ยมาเลเซีย
ผู้ชายนี่เห็นปะมีสองทีม
ใช่
อิหร่านกับมาเลเซียเพราะ มาเลเซียเขาก็เก่งนะครับใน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 เกมฮอกกี้คือเก่งทุกทุกอย่างเลยทั้งฮอกกี้ฟิลด์ฮอกกี้ห้าคนฮอกกี้ในร่ม
อืม เนี่ยก็
คือเขาสุดยอด
ใช่
อ่ะในกลุ่ม C เป็นยังไง
กลุ่มซีเป็นเบลเยียมออสเตรเลีย นามิเบียแล้วก็ตรินิแดด และโตเบโก
อ่าตรินิแดดโตเบโกก็ฝั่งแอฟริกันนะ
ใช่
นะครับ
มาดูผู้หญิงกันบ้าง
อ่าผู้หญิงเรานะครับ
มีสามสายเหมือนกัน
ใช่
ก็สายละสี่ทีมสาย A มี
เช็กโกสโลเกีย
เช็กโกอ่าแล้วก็เบลเยียมสหรัฐอเมริกาแล้วก็เจ้าภาพโครเอเชีย
ครับ
สาย B นะครับเหมือนกับสาย A ของผู้ชายเลยมีออสเตรียแอฟริกาใต้โปแลนด์แล้วก็ไทย
ครับ
นะครับสาย C เป็นออสเตรเลียเยอรมันนามิเบียแล้วก็นิวซีแลนด์
อ่ะก็ต้องบอกว่า ไทยเราเนี่ยนะครับก็ได้เป็นหนึ่งในชาติของเอเชีย
อืม
นะครับแล้วก็ฝั่งของออสเตรเลียได้ฝั่งโอเชียเนีย
แต่แปลกนะว่าแชมป์เก่าเนเธอร์แลนด์ไม่ได้เข้ามาแข่งขัน
อืมนะครับก็ อยู่ที่การคัดเลือกไงฝั่งโซนยุโรปนะครับเพลินของเราฝั่งเอเชียนะครับ
ใช่ เขาไม่ได้ให้สิทธิ์แชมป์ใช่ไหม
ไม่ได้ครับก็คือต้องคัดเลือกต้องคัดเลือกนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งซึ่งเมื่อเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย ทีม แปดอันดับแรกเนี่ยจากทั้งสามกลุ่มเนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศก็คือ เอาสองทีมก็คือเข้าหก แล้วก็อาจแล้วก็สุดท้ายก็เอาแข่งขันแบบเพย์ออฟ
อ่า
เก้าและสิบสองเนี่ย มาคัดเหลือ ให้ได้อีกสองทีมเพื่อเข้าเป็นแปดทีม
ให้เป็นสิบ อ่าแปดทีม
นะครับเพราะว่าแต่ละกลุ่ม A B C D ก็หนึ่ง สองเข้าไปก็เป็นหกละ
อืม
นะครับและที่เหลือก็คัดอีกสองทีมเข้าไปนะครับ
อืม
ซึ่งในเรื่องนี้นะครับทาง ฝ่ายจัดการขันทางท่านประธานทายับ นะครับประธานสมาคมฮอกกี้นานาชาติบอกว่าการเปิดตัวกระบวนการของการขันในรายการฮอกกี้ในร่มหรือห้าคนเนี่ยชิงแชมป์โลกในปีนี้เนี่ยที่โครเอเชียครับกลายเป็นเรื่องที่มีความจริงจังนะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญแฟนๆฮอกกี้ให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้น
อืม
และเชื่อว่านะครับจะเป็นเกมที่ตื่นตัวในโครเอเชียเพราะเป็นการจัดในครั้งแรกนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นครั้งแรกของ เอฟ ไอ เอส นะครับซึ่ง
โอ้ย สหพันธ์ฮอกกี้โลก
เราก็มั่นใจว่าจะดึงดูดนะครับ ผู้คนเข้ามาชมในรายการนี้ให้ได้มากที่สุด
อืม
อ่ะยังไงก็ตามรุ้นตามเชียร์นะครับโดยเฉพาะในกองเอกชัยภักดิ์ศิวัฒน์ตอนนี้ก็หัวหมุนนะครับเพราะว่า
อ่างบประมาณ
เก็บเก็บตัวนะครับนักกีฬาก็เยอะงบประมาณอีกนะครับ
โอ้โห
ก็คงจะต้องสำรองจ่ายเหมือนเดิมนะครับสำหรับนายกองเอกชัยภักดิ์ศิวัฒน์นั่นเองนะครับไงก็ตามรุ้นตามเชียร์นี่คือหนึ่งประวัติศาสตร์ที่เรามาคุยกันครับเพราะว่านี่คือเป็นครั้งแรกนะครับประวัติศาสตร์ของภายใต้กีฬาฮอกกี้แล้วก็เป็นการนำทัพนะครับหรือการดูแลของทางนายกองเอกชัยภักดิ์ศิวัฒน์นั่นเองนะครับ
อืม ช่วงสองมีอะไร
อ่ะเดี๋ยวช่วงสองเราไปดูเรื่องของกอล์ฟ แอล พี จี เอ
ครับ
ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเงินรางวัลครับอ่ะช่วงนี้พักกันครับ
ใช่ครับ